สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง appleslider วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเหรียญ dogecoin ซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังมีกระแสกันอยู่ในตอนนี้ โดยเราจะลองเอาโน้ตบุ๊กมาขุด dogecoin กันดูค่ะ มาแล้วค่ะ ASUS TUF Gaming A15 เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ดีไซน์นะคะเป็น gaming สุดๆเลยค่ะ อันนี้ดีไซน์เป็น TUF Gaming สีเทานะคะ แล้วก็มีดีไซน์เป็นจุดๆ อันนี้ก็สวยดีค่ะ เรียบหรู ส่วนด้านในของคีย์บอร์ดนะคะ รุ่นนี้พิเศษก็คือจัดวางคีย์บอร์ดเหมือน PC เลยค่ะ มีตัวเลขอยู่ด้านนี้ จะได้ทำให้เราใช้งานได้ง่ายค่ะ รุ่นนี้มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มขุด dogecoin กันค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เพื่อมาโหลดโปรแกรมในการขุด หน้าจอเต็มๆก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหา dogecoin กดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ ต่อด้วยการกดที่ Dog ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีค่ะ หลังจากเราดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย และทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จ เราก็จะมากดเปิดโปรแกรมที่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะกด continue ที่แถบสีเหลืองนี้ค่ะ ต่อด้วยเลือก GPU นะคะ ไม่ต้องไปเลือก CPU ค่ะ เพราะมันจะขุดได้นิดเดียว เพราะรุ่นนี้ใช้การ์ดจอ 3060 ค่ะ กด next เลยค่ะ พอมาหน้านี้เพื่อนๆก็เอาที่อยู่กระเป๋า dogecoin ของเพื่อนๆเอง มาใส่ที่ช่องนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกระเป๋า dogecoin แล้วอยากจะ สนับสนุนเราก็ไปสมัคร Bitkub ที่ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ พอได้เบอร์กระเป๋า dogecoin มาแล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้นะคะ พอเพื่อนๆใส่รหัสกระเป๋าที่ช่องที่อยู่ตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถกดสตาร์ทที่สีเขียวนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ dogecoin มากขึ้น ก็สามารถจะ กดรหัสผู้แนะนำทางตรงนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนเราก็ใส่โค้ดตามนี้ในช่องนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มสีเขียวๆสตาร์ทเลยค่ะ พอกดสตาร์ทมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วดูตรงนี้ค่ะ พลังขุดก็กำลังจะเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้เป็น 35.8 แล้ว เครื่องนี้เราทดลองขุดมาแล้วเกือบ 4 วันก็ได้มา 11.8 doge แล้วเราก็สามารถ จะดู ว่าเราขุดได้เท่าไหร่ที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมันก็คือเราได้ทั้งหมด 11.8 ก็ตกวันละ 3 doge ค่ะ ตรงนี้เป็นรหัสของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆ สมัครแล้วเพื่อนๆก็จะมีรหัสตรงนี้เอาไว้แนะนำคนอื่นต่อไปได้ค่ะ การขุดเครื่องนี้ต้องมาเปิดพัดลมเทอร์โบก่อนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ที่ช่องนี้ค่ะ กดตามนี้ค่ะ การใช้โน้ตบุ๊กขุดมันจะทำให้เครื่องร้อนเกินไป ควรใช้พัดลมฟอกอากาศยี่ห้อมิ จะลดความร้อนได้ถึง 10 องศา แทนข้อดีของเครื่องฟอกอากาศมิ ก็คือด้านบนมันสามารถวางโน้ตบุ๊กได้ โดยเราเอาฝาขวดน้ำมาวางตรงนี้ โดยเอากาวสองหน้าแปะไว้ แล้วเราก็เอาโน้ตบุ๊ก มาวางไว้ ก็คือมันจะช่วยระบายความร้อนออกที่ด้านข้างสี่ด้าน แล้วก็ทำให้อุณหภูมิลดลงได้ถึง 10 องศานะคะ ก่อนเพื่อนๆจะขุด เพื่อนๆก็เอามาวางบนเครื่องฟอกอากาศมิ แล้วก็อย่าลืมเปิดพัดลมเทอร์โบในเครื่องนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรับ พัดลมที่ขีด2นะคะ เพื่อระบายความร้อนให้เราได้ 10% เพราะว่าเราทดลองขุดมาแล้ว 24 ชั่วโมง ไม่ร้อนเครื่องสบายมากเลยค่ะ การ์ดจอเราจะเอาไว้ขุดเหรียญ Doge แต่สำหรับฮาร์ดดิสก์เราจะเอาไว้ขุดเหรียญ chia ที่เขาเรียกว่าการทำฟาร์ม เพื่อนๆก็สามารถจะลองเสียบแล้วก็ลองขุดทั้งสองอย่างภายในเครื่องเดียวกันได้นะคะ แต่ทั้งนี้เราก็ยังไม่เคยลอง ถ้าเพื่อนๆลองแล้วผลเป็นยังไง ก็ช่วยมาเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้เราสามารถ ส่ง dogecoin มาที่กระเป๋า wallet ข้างๆนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ